อะไรกันวะเนี่ยวันนี้ปกติเรวเทพต้องชักดาบ แต่วันนี้เรวเทพต้องซักดาบครับผม อันนี้ก็เป็น request จากผู้ติดตามว่าเออ มาสอนลูกๆเขามาเล่นกับเด็กๆเนี่ย ดาบมันสะอาดไหมเรวเทพเนี่ยทำความสะอาดดาบทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เคยทำคลิปหรือทำสื่อออกมาให้ใครได้เห็น ก็จะมีแค่ชมรมดาบญี่ปุ่นเท่านั้นที่เคยเห็น แต่วันนี้เรวเทพก็ขอออกมาซักดาบให้กับผู้ปกครองเห็นบ้างครับผม วิธีการซักดาบมีแล้วก็จะมีสูตรผสม สาม อย่างนะครับผม อันแรกคือ bleach นะครับผมใช้ bleach ซักผ้าอีบีชไปซักเลย ต่อไปก็ใส่เดตตอนะครับผมแล้วก็ใส่แวนิชไปนั่นเอง คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่บั้งดาบลงไปซักดาบสั้นและดาบยาว ตัวดาบนี่จะแช่ไว้ก่อนนะครับผมระหว่างที่เราแช่ดาบนี่เราก็จะขัดบั้งดาบนะครับผมแช่ดาบเราก็จะเริ่มล้างจากดาบยาวก่อน แล้วพอเราซักดาบยาวเสร็จแล้วดาบยาวนี่แหละก็จะเป็นที่คั่นระหว่างดาบสั้นที่ซักแล้วกับดาบสั้นที่ยังไม่ได้ซักครับผม พอเราซักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่ากันนะครับผมก็ได้ประดิษฐ์น้ำพุอัจฉริยะในการล้างดาบมานะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกสายฉีดน้ำผมมันหลุดแล้วโคตรเหมาะเลย หลังจากนั้นเราก็จะตากแห้งเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงให้ดาบแห้งสนิทนะครับแน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับดาบพิฆาตอสูรนะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เรวเทพก็จะไปสอนฟันดาบญี่ปุ่นเบื้องต้นที่ mbk นั่นเอง หาเรวเทพเจอต่อสู้กับเรวเทพชนะได้ ก็จะได้ของรางวัลจาก Cutescape แถมไปครับผมอ่า Cutescape ก็ตั้งอยู่ที่สีลมเอ็ดและตอนนี้สีลมเอ็ดก็มีโปรโมชั่นสแกน คิว อาร์ ลดราคาอีก ห้าสิบ บาท แล้วก็เอาส่วนลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์จากเรวเทพไปนะครับผมแปลว่าทุกอย่างที่คุณซื้อที่ Cutescape ก็จะถูกลงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์บวก ห้าสิบ บาทนั่นเอง